รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
รู้จักรู้จัก
รู้จักรู้จัก
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
ถ้าพูดถึงนมชีสคุณจะนึกถึงเมนูอะไร
feel แบบชีสเค้กอะไรประมาณนี้ป่ะพี่
นมชีสเหรอพิซซ่า พิซซ่าอะไรอย่างงี้อ่ะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
นมสดชีสครับ
นึกถึง Tom and Jerry ช่วยตกใจหน่อยดิ มันใหม่นะเว้ย
มันยังไงอะมันยังไง
ช่วยตกใจกับ Tom and Jerry หน่อยคือไป
นมชีสผมนึกถึงไส้กรอก มันมีไส้กรอกชีสแล้วก็ไส้กรอกนม
ปกติชอบกินไส้กรอกอะไร
ไส้กรอกอีสาน
เฮ้ย genius ว่ะ genius ว่ะ
เคยกินลูกอมนมชีสไหม
มีเหรอเฮ้ยจริงจังจริงปะเนี่ย
มีด้วยเหรอ
มันมีกันได้ใช่ไหม
มีให้กินไหมอ่ะ
ครูเพ็ญศรีครับ ขอลูกอมกินหน่อยครับ
นี่นะฮะ ลูกอมนมชีสห้ามกันว่างเหรอไปกันหมด
หอมนมชีสเวอร์
กลิ่นชีสชัดมาก มันนมมันมันนัว
หนุบหนับมากพี่
ไม่ใช่ ASMR หวานแล้วก็มีชีสปลายๆมันเหมือนกินรสนมเลย แต่ว่ามันจะมีความชีสกลมกล่อมมาด้วย มันหนึบมันหวานมันกลมกล่อมมันมีความมันของชีส
มันหนุบหนับนะ มันมันออกมันคือคำแรกนึกว่าชีสแผ่นชีสก้อนคำที่สองนั่นแหละเหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่าจะแปลกนะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันหอมมากเลยอ่ะ อันนี้พูดจริงๆนะมันรู้สึกว่าหอมนมหอมชีส
หนึบมันมันหอมหอมไม่กลิ่นชีสเอาตรงๆก็คือกลมกล่อมอะเนาะ
กลมกล่อมกลมกล่อม
หอมหวานมัน
เดี๋ยวมันมากเลยครับ นมจะมีออกเค็มๆนิดนึงครับเหมือนชีสเลย มันมากครับหนึบหนับมาก หอมชีสนมค่ะ
เอ้ยในนี้มีอะไรอ่ะมีอะไร
เปิดซองลูกอมดูครูเพ็ญศรีมีอะไรจะบอก
เราเป็นสายมูนะ หมูย่างหมูปิ้งหมูกระทะ เฮ้ย เอาดี
หนังคาเฟ่ลำเงาลองมาหนังคังเล่าดูบอก
เอาดี
ไม่อยากเป็นเด็กดี อยากเป็นเด็กเธอครับ
โคตรเฉียบ
เห็นทะเลแล้วละเมอเห็นหน้าเธอแล้วละลาย
ของผมเข้าวัดทำบุญ ถ้าหากหลงรักคุณต้องทำยังไง
ไม่
ลูกอมครูเพ็ญศรี
นมชีสติสใจ
ตีสใจเวอร์
ใหม่ ลูกอมครูเพ็ญศรีนมชีสหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา